สวัสดีครับผมณัฐวุฒิโตโยต้าสุรินทร์อีกแล้วนะครับ วันนี้มาพบกับแนะนำนะครับตัวรถ Innova Zenix อ่าวันนี้เป็นยังไงจริงๆแล้วเนี่ย Innova Zenix เนี่ยเปิดตัวมาร่วมเกือบหนึ่งขวบปีแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ได้มีโอกาสมีรถคันจริงมารีวิวให้เพื่อนๆนะครับกับผู้ติดตามได้รับชมและรับฟังเพิ่มเติมภายในวันนี้นะครับ จริงๆ Innova เนี่ยมีการทำการตลาดที่ประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างนานแล้วร่วมๆสิบปีนะครับแรกเริ่มทีเดียวเนี่ยก็คือว่าตัว Innova เนี่ยจะมีการผลิตและประกอบที่อินโดนีเซีย และก็การนำเข้าทั้งคันมาจำหน่ายที่ประเทศไทยโดยทาง Toyota Motor นะครับแต่ Innova Zenix มีความพิเศษและความแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้ยังไง เดี๋ยววันนี้ณัฐวุฒิพารับชมรายละเอียดอีกครั้งครับ เริ่มต้นนะครับเจ้า Innova Zenix เนี่ยก็คือเครื่องยนต์เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนก็คือจะเป็นขนาดเบนซินขนาด สองพัน ซีซี นะครับแล้วก็มาพ่วงด้วยระบบตัวไฮบริดอ่าเป็นรุ่นแรกที่นำมาจำหน่ายนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนก็คือเป็นระบบไฮบริดเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อให้ทำการประหยัดน้ำมันได้สูงสุดนั่นเองนะครับถือว่าเป็นรถ เอ็ม พี วี นะครับขนาดแบบเกือบ full size เลย เพราะว่า body เนี่ยมีความใหญ่และกว้างมาก แล้วก็ส่วนสูงของตัวรถเนี่ยน่าจะเหมาะกับการใช้งานและก็ตอบโจทย์กับครอบครัวที่มีลักษณะการเดินทาง และก็การใช้งานตัวรถขนาดที่เดินทางไปร่วมกัน สี่ถึงหก คนได้เลยนะครับเรามาดูการออกแบบภายนอกนะครับ ลักษณะเด่นๆของตัวรถเนี่ยคือว่ากระจังหน้านะครับก็จะเป็นตัวรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับแบบ diamond cut ใช่ไหมครับตัวนี้จะเป็นตัวสีเทาดำนะครับให้ความสวยงามนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยเนี่ยก็คือว่ามาจัดเต็มของตัว ที เอส เอส นะครับไม่ว่าจะเป็น Dynamic Radar Cruise Control นะครับ Lane Departure Alert นะครับ Blind Spot Monitor นะครับ Lane Tracking Alert นะครับที่สำคัญตัวล็อกความเร็วคงที่ก็คือ Dynamic Radar Cruise Control เนี่ยคือจะมาพร้อมฟังก์ชันแบบ All Speed เท่ากับว่าตัวรถเนี่ยสามารถล็อกความเร็วได้ตั้งแต่ความเร็วเริ่มต้นของตัวรถรวมจนถึงความเร็วสูงสุดของตัวรถด้วย และก็สามารถตั้งระยะห่างครับติดตามคันข้างหน้าได้ สาม ระยะด้วยกันก็คือตั้งแต่ระยะที่ สามสิบ เมตร สี่สิบ และก็ ห้าสิบ เมตรสูงสุดนะครับเรียกได้ว่าเนี่ยตัวรถเนี่ยมาพร้อมฟังก์ชันที่มีระบบความปลอดภัยแบบสูงสุดด้วย เพราะว่าเจ้าคันนี้ที่ผมนำเสนอณตอนนี้จะเป็นตัวเกรดพรีเมียมคือเกรดท็อปสุดของเขาเขาจะมีแค่ สอง เกรดเท่านั้นที่เอามาจำหน่ายในช่วงนี้ก็คือจะมีเกรด Smart คือเริ่มเริ่มต้นนะครับส่วนคันนี้เนี่ยคือจะเป็นเกรดพรีเมียมได้ความพิเศษอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาจากเกรด Smart นะครับก็จะเป็นตัวกล้องมองรอบคันแบบ พี วี เอ็ม นะครับแล้วก็ที่สำคัญจะได้มาเป็นตัว Moonroof แบบ frameless ด้วยนะครับที่สำคัญก็คือเปิดได้บริเวณแบบหลังคาตัวรถเนี่ยคือครึ่งบานเลยนะครับแทบจะเต็มบานเลยนะครับให้ความสวยงามแล้วก็ให้ความสะดวกสบายในการเดินทาง แล้วก็สามารถดูวิวบนท้องฟ้าได้ยามค่ำคืนหรือว่าตอนกลางวันในการเปิดรับลมได้ด้วยนะครับ เรามาดูหัวใจสำคัญของตัวรถก็คือเครื่องยนต์ดีกว่านะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการต่อยอดนะครับเรื่องของตัว Generation ของตัวระบบไฮบริดนี่คือเป็น Gen สี่แล้วนะครับว่าตัวรถเนี่ยคือเครื่องยนต์ขนาด สองพัน ซีซีเบนซินเนี่ยนะครับแล้วก็ทำงานพ่วงกับตัวระบบของตัวระบบไฮบริดเนี่ยจะให้ความประหยัดน้ำมันได้สูงสุดขนาดไหนด้วยนะครับแต่เดิมนะครับตัว Innova นะครับแต่ก่อนนี่คือจะมี choice ให้เลือกไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องเบนซินและเครื่องดีเซลนะครับแต่ว่าณชั่วโมงนี้นะครับเรามามาจำหน่ายเฉพาะตัวเครื่องเบนซิน และก็เป็นพ่วงกับตัวระบบไฮบริดหรือว่าที่เราเรียกกันก็คือรถ HEV นั่นเองนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงประเด็นสำคัญก็คือว่าจากแต่เดิมนะครับตัว Innova เนี่ยคือจะเป็นการระบบขับเคลื่อนแบบล้อหลังนะครับคือมีเพลากลางหมุนล้อหลังนั่นเอง รุ่นนี้นะครับ InnovaZenix นะครับมีการปรับเปลี่ยนนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์พ่วงกับตัวระบบไฮบริดแล้วก็ปรับเปลี่ยนจากการขับเคลื่อนล้อหลัง เป็นการขับเคลื่อนล้อหน้าแทนนะครับ เพิ่มความประหยัดน้ำมันแล้วก็ดูแลรักษาตัวระบบช่วงล่างได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับผม ในเกรดพรีเมียมนะครับนอกจากจะได้ตัวเบาะหนังนะครับสี two-tone ก็คือเป็นสีน้ำน้ำตาลดำนะครับก็คือฝั่งเบาะคนขับเนี่ยจะมีการปรับเบาะแบบไฟฟ้าแปดทิศทาง แต่ว่าฝั่งทางด้านหน้าซ้ายเนี่ยยังคงปรับเบาะแบบ manual อยู่นะครับเท่ากับว่าจะมีฟังก์ชันปรับเบาะไฟฟ้าแปดทิศทางเฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับเดี๋ยวพามาชมรายละเอียดภายในตัวรถครับไม่ว่าจะเป็นตัวออปชันแล้วก็ตัวหน้าจอแล้วก็แผงควบคุมต่างๆนะครับผม โอเคครับด้านในนะครับไล่ไปตั้งแต่แผงหน้าปัดก็จะเป็นตัวหน้าจอแบบ ที เอฟ ที นะครับขนาด เจ็ด นิ้วนะครับบริเวณแผงหน้าปัดเรียกดูข้อมูลได้หลากหลาย นะครับเรียกดูข้อมูลได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น อัตราการเปลืองน้ำมันอุณหภูมิภายนอกน้ำมันเฉลี่ยนะครับการใช้งานแล้วก็น้ำมันที่คงค้างอยู่ในถังนี้สามารถวิ่งอีกได้กี่กิโลนะครับแล้วก็จะเป็นตัวหน้าจอที่แสดง การทำงานของตัวระบบไฮบริดด้วยว่าตอนนี้แหล่งการใช้งานเนี่ยก็คือจะเป็นตัวเครื่องยนต์เครื่องยนต์กับตัวระบบไฮบริดหรือว่าใช้ตัวระบบไฟฟ้าที่ดึงจากตัวแบตเตอรี่ไฮบริดเพียงอย่างเดียวนะครับไล่มาเป็นหน้าปัดขนาด สิบ นิ้วนะครับก็คือตัวนี้จะมาพร้อมตัวระบบ Apple CarPlay แบบไร้สายแล้วก็ Android Auto นะครับแต่ว่าระบบไร้สายจะมีเฉพาะตัว Apple อย่างเดียว Android ยังคงต้องต่อสายเอานะครับผม ก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับผมไล่มาก็จะเป็นเรื่องระบบปรับอากาศแบบออโต้ด้วยนะครับมีมาให้นะครับตัวแผงเกียร์นะครับคันเกียร์นะครับแล้วก็ตัว Drive Mode ก็คือสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ไม่ว่าจะเป็น อี วี Mode นะครับ Drive Mode ก็จะเป็นตัว Sport Mode Eco Mode นะครับ พ่วงมานะครับก็คือ Parking Brake ก็คือเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วมาพร้อมตัวระบบเบรกโฮไฟฟ้าให้ด้วยนะครับไล่ลงมาด้านล่างก็จะเป็นตัวจุดชาร์จไฟครับขนาด Type C และ Type A นะครับมาให้ตอนหน้าอย่างละจุด แล้วก็ยังมีตัวตอนหลังด้วยอีก สอง จุดนะครับผม มาถึงแถวนั่งตอนที่สองครับการตกแต่งก็ยังคงเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าในเกรดรุ่นนี้เนี่ยคือจะพิเศษขึ้นมาก็คือว่าจะเป็นเบาะแบบสองตอนแยกนะครับจะไม่ใช่เบาะแบบต่อเนื่องกันแล้วเท่ากับว่าตอนกลางนะครับก็จะมีตัวที่วางแขนแล้วก็ที่วางแก้วน้ำทดแทนนะครับสามารถปรับเบาะแยกซ้ายขวาได้อิสระนะครับที่สำคัญในเกรดพรีเมียมนี่ตัวนี้ระบบปรับอากาศตอนหลังเท่ากับว่า ตอนหน้าต้องการความเย็นเท่าไหร่ ผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ต้องการความเย็นที่แตกต่าง ก็สามารถมาปรับอุณหภูมิรวมถึงแรงพัดลมได้ที่บริเวณพักแขนตอนกลางได้เลยนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปก็จะมีจุดชาร์จไฟเพิ่มเติมเป็น Type C อีก สอง จุดนะครับผมเพิ่มความสะดวกสบายในตอนการเดินทาง แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่มือถือรวมถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าชิ้นเล็ก ๆ ได้ด้วยนะครับ เพิ่มความพิเศษและก็ความสะดวกสบายในการเดินทางนะครับ ตอนเบาะหลังตอนแถวที่สองเนี่ยก็คือจะมีฟังก์ชันก็คือจะเป็นการพับเบาะเอนด้านหลังแบบไฟฟ้าได้ด้วยใช่ไหมครับ ที่สำคัญนะครับก็จะมีตัวเบาะรอง ขานะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการนั่งหรือว่าเดินทางไกลๆยาวๆได้ด้วย นี่แหละครับฟังก์ชันที่เพิ่มเติมขึ้นมาใน Innova Zenix เกรดพรีเมียมตัวนี้ครับ ในเบาะนั่งแถวที่สามนะครับเราสามารถพับเบาะแบนราบได้เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระนะครับ อย่างที่ผมทำไปในฝั่งนี้นะครับ ก็คือตัวเบาะเนี้ยมันจะแบ่งพับได้ หกสิบ สี่สิบ ฝั่งทางด้านซ้ายก็คือกินพื้นที่เบาะนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การพับเบาะนะครับ ก็จะมีตัวสลักนะครับ เพื่อปลดเบาะนะครับ พับลงไปนะครับ นี่แหละครับผมก็คือเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกสัมภาระได้กรณีที่เราไม่มีผู้โดยสารตอนที่สามนั่นเองนะครับ ส่วนกลับมาตำแหน่งเดิมนะครับ ก็จะมีตัวเชือกดึงนะครับนะครับ ดึงขึ้นมาเพื่อล็อกสลักนะครับ ปรับเอนในตำแหน่งปกติ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ในลักษณะอย่างนี้นี่เองครับผม ทั้งหมดนี้แหละครับก็จะเป็นคุณสมบัติรวมถึงออปชันนะครับของตัว Innova Zenix นะครับในปีนี้นะครับผมก็คืออยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับในเกรดพรีเมียมนะครับคันสีขาวมุกคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน แต่ว่าถ้าสีอื่นๆลดไปอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับลูกค้าที่มีความสนใจนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ติดต่อพนักงานขายของเราได้ที่บริษัทโตโยต้าสุรินทร์ตั้งแต่วันนี้เลยครับขอบคุณครับ